สวัสดีค่ะอยู่กับเกมยิงปลาเกาะหรรษานะคะทุกคนค่ะวันนี้นะจ๊ะพกทุนมาที่ 1,300 บาทนะคะเกมนี้อยู่ค่าย MT นะคะทุกคนค่ะหาหน้าเกมไม่เจออย่าน้องจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวเราจะไปห้องระดับปานกลางกันเลยค่ะทุกคนค่ะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่5 บาทนะคะสูงสุดอยู่ที่250นะจ๊ะ ค่ะวอลแล้วก็ไปจ้า รอเกมโหลดสักครู่ทุกคนโอ้โหวันนี้มีเพื่อนเหมือนเดิมค่ะขออนุญาต เล็งแล้วอันไหนของเราวะอ๋ออยู่ขวามือ เล็งไปค่ะ ไปที่เรือก่อนเลยแล้วกันใครหาเกมนี้ไม่เจอทุกคนเดี๋ยวน้องจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะสอบถามแอดมินขอช่องทางเข้าเล่นได้เลยนะจ๊ะ มาค่ะตัวสปินโอ้โหเรือก็ไม่ได้ ได้เรือมาค่ะ300น้องช้างก็มาโอ้โหเพื่อนก็เล่นเบส5นะคะทุกคนทุนเพื่อนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาช้างปล่อยพลังวิเศษออกมาให้ฉันหน่อยสิ โอ้โห ได้ยากอ้าวได้ปลาฉลามมาค่ะ400สวยงามจ้าขึ้นมา 1,250หาทุนหากำไรกันต่อบอสใหญ่มาค่ะตัวปลาหมึกมา มันปล่อยบอสออกมาแล้วทุกคน จะได้ไหม อ้าวได้บอสค่ะทุกคนค่ะ พันเท่าไหร่โอ้โห 2,000 เกินไปมากทำถึงที่สุด มาช้างค่ะ โอ้โหช้างไม่ปล่อยพลังวิเศษออกมาเลย ไปค่ะขยับมา bet 10หน่อยเลยแล้วกันทุกคน มาช้าง bet 10โอ้โห ช้างปล่อยมา ตัวสปิน จำชื่อมันไม่ได้เลยจำแค่ว่ามันเป็นสปินอะตัวเนี้ย <laughs> เล่นทุกวันก็ยังจำชื่อไม่ได้ โอ้โหนึกว่าเราได้เรือทุกคนนะ โอ้โหเรือ 1,900 1,800ได้ฉลามมา400ได้เรือมาอีก300ตอนนี้กำไรน้อยนิดทุกคนกำไรอันน้อยนิด มาตัวสปินขอหน่อย เปลี่ยนด่านแล้วค่ะทุกคนค่ะ รอเขาปล่อยน้องปลาออกมานะคะโอ้โหดูเต่าแซมมี่มันว่ายน้ำทุกคน อยากได้ตัวไหนก็กดไปเลยค่ะ มาค่ะตัวสปินออกมาค่ะเรายังอยู่ที่เบส10เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยเพื่อนเหลือ 1,800ทุกคนเราเหลือ 1,900อะตอนนี้ ทุนก็ไล่เลียไล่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 เลย <laughs> ทุนก็ไล่ไล่กันทุกคนค่ะอ้าวได้สปินบาลองมาทุกคน bet 10200ขอคูณ3นี่โอ้โหคูณ 1.0 ได้มา 2,000 ทุกคน โอ้โห มาเอาอีกสักรอบ มาขึ้นมา 3,400 อ้าว สปินบาลองมาอีกหนึ่งรอบ มาขอ 300 โอ้โห 150 1 1.2 พันเท่าไหร่ 1,700 1,800ปะ อ้าว 1,800จ้า 1.2 มันเป็นตัวคูณนะคะทุกคนช่องล่าง สปินบาลองได้2รอบขึ้นมา 5,000 โอ้โห สุดยอด เพื่อนยังไม่ได้สักรอบเลยแก โอ้โห แกเล่น bet 15อ้าว มา1รอบค่ะ รอบที่3 200 มาขอคูณ2คูณ3โอ้โห คูณ 1.2 2,000 เท่าไหร่ 2,800ไหม โอ้ย 2,400 ทุกคน โอ้โห ได้มา3รอบขึ้นมา 7,000 จ้า ฉ่ำมาก มา ปล่อยปลามา เอาช้างมาก่อนเลยอันดับแรกทุกคน ช้างต้องปล่อยพลังวิเศษให้เราแล้วนะ โอ้ย 8,000 กว่าทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยเพื่อนเหลือ 900 ช้างต้องปล่อยพลังวิเศษให้เราแล้วนะ ฉลามหัวค้อน โอ้โห ฉลามหัวค้อน โอ้โห ขอช้างหน่อย ช้างมา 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 ช้างไม่มา ช้างกูอยู่ไหน โอ้ยช้างไม่ปล่อยพลังวิเศษให้เลยทุกคน โอ้ตกลงมาเหลือ 5,000 กว่า โอ้ยเสียดายว่ะทุกคน เมื่อกี้ขึ้นมาตั้ง 8,000 6 7 8,000 เมื่อกี้ขึ้นมาเยอะอยู่นะ ไม่เป็นไรไปกันต่อ เสียดายนะเมื่อกี้ถ้าเราพอเลิกเล่นตั้งแต่เมื่อกี้กำไรเราก็ยังเยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวอ่ะตัวบอสปรากฏมาทุกคน ไอ้บอสออกมา เดี๋ยวเรารอยิงบอสมันก็ได้ มาขอเงินฉันคืน มาอีก ขอเวลาอีกสักนิด ขออีกสักรอบ ช้าง สปินบาลองก็มา เอาได้ฉลามมา 400 ทุกคนค่ะ มาบอส เอาสวยงามค่ะฆ่าบอสได้ โอ้โหรอบที่2โอ้โหได้มา 4,000 ขึ้นมา 9,060 ทุกคน อ่ะ ก็ขอพอกำไรไว้เท่านี้แล้วกันทุกคนค่ะ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามเกมนี้นะคะ อยู่ค่าย MT นะคะ หรือว่าค่าย FC นะคะทุกคนค่ะ อ่ะจิ้มลิงก์มาที่ เอ้ยค่าย CQ9 สิ อ่ะจิ้มลิงก์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งช่องทางไว้ให้ใต้คลิปนะ อ่ะรอดูช้างจะปล่อยให้เราไหม สปินบาลองก็ได้ขอรอบสุดท้ายกำไรจะจบที่เท่าไหร่ โอ้โห 8,150 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายนะคะ